ต้นเดือนแบบนี้ใครกำลังหาที่ช้อปปิ้งอยู่ มาลองเดินเล่นที่งาน Mobile Expo กันไหมคะ ปีนี้เขาจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วค่ะ บอกเลยว่างานนี้เนี่ยเขาขนแบรนด์มาเยอะมาก บางแบรนด์ที่มาเปิดเนี่ยก็บอกเลยว่าบูธใหญ่มากจริงๆ แต่ที่เยอะกว่าก็คือโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเรียกว่าลดกันแบบจุกๆเลยค่ะ ทั้งมือถือคอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์อ c เซสซอรีอื่นๆนี่มีมาหมดเลย รวมไปถึงโปรโมชั่นบัตรเครดิตนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เพราะว่าลดกันแบบจุกมากจริง ๆ ส่วนใครที่คิดว่าจะมาหาอะไรกินที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าร้านอาหารก็มาเปิดเยอะอยู่เหมือนกันแถมมีร้านขนมด้วย หรือใครอยากจะมาเดินเล่นถ่ายรูปสวยๆที่นี่ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าที่นี่เขาก็มีมุมถ่ายรูปเยอะอยู่เหมือนกันนะ จะถ่ายทางด้านในอาคารหรือว่าจะออกไปถ่ายที่สวนเบญจกิติข้างๆก็ได้ ส่วนการเดินทางมาที่นี่จะมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวหรือว่าจะนั่งใต้ดินมาก็ได้ งาน Mobile Expo ปีนี้จัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า ตุลาคมค่ะ แต่ใครที่จะมาช่วงนี้แล้วไม่ได้มาด้วยรถส่วนตัวเราแนะนำให้พกร่มมาด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอย่าลืมดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครไปงานนี้มาแล้วก็อย่าลืมมาป้ายยาของที่ซื้อกันค่ะ เพราะว่าแอดมินก็อยากเสียเงินกับงานนี้เหมือนกันค่ะ